สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่ากระบวนการทางการเมืองตามรัฐธรรมนูญของสเปน ท่านผู้ชมครับ รัฐบาลซึ่งเป็นฝ่ายบริหาร มีหน้าที่ในการดำเนินนโยบายภายในประเทศและต่างประเทศ การบริหารราชการพลเรือนและกิจการทหารรวมทั้งการป้องกันประเทศ เป็นผู้ใช้อำนาจทางด้านบริหารและการจัดระเบียบประเทศให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมาย โดยมีหลักการสำคัญดังต่อไปนี้ 1. รัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรีประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรี และในบางกรณีมีรัฐมนตรีและสมาชิกอื่นๆประกอบด้วย ทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติ 2. นายกรัฐมนตรีเป็นผู้อำนวยการในการบริหารประเทศและปฏิบัติหน้าที่ในการกำกับดูแลรัฐมนตรีอื่นๆ 3. รัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีจะต้องไม่ใช้อำนาจเกินขอบเขตที่รัฐสภากำหนด หรือดำเนินกิจการทางด้านการค้าหรือธุรกิจเพื่อแสวงหากำไร 4. คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีให้เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติ การเลือกนายกรัฐมนตรี 1. ทุกครั้งที่มีสภาผู้แทนราษฎรใหม่หลังการเลือกตั้งทั่วไป หรือในบางกรณีที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ พระมหากษัตริย์โดยการถวายคำแนะนำของตัวแทนกลุ่มการเมืองต่างๆในรัฐสภาและโดยผ่านประธานสภาผู้แทนราษฎร จะทรงเสนอชื่อบุคคลที่สมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นหัวหน้าคณะรัฐมนตรี 2. ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องเสนอนโยบายในการบริหารงานของรัฐบาลและขอความไว้วางใจจากสภาผู้แทนราษฎร 3. ถ้าหากสภาผู้แทนราษฎรมีมติให้ความไว้วางใจด้วยคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกเท่าที่มีอยู่ทั้งหมดของสภา พระมหากษัตริย์ก็จะทรงแต่งตั้งบุคคลนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป แต่ถ้าได้คะแนนเสียงไม่เกินกว่ากึ่งหนึ่งจะต้องมีการเสนอชื่อคนเดิมอีกครั้งเป็นเวลา 98 ชั่วโมงหลังจากการเสนอชื่อครั้งแรก แต่ครั้งนี้แม้ได้รับคะแนนเสียงความไว้วางใจด้วยเสียงข้างมากธรรมดา ก็ให้ถือว่าผู้นั้นได้รับความไว้วางใจจากสภาผู้แทนราษฎรแล้ว 4. หลังจากการลงมติดังกล่าวข้างต้น ถ้ายังไม่ได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจให้เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็จะต้องมีการดำเนินการเสนอชื่อขอรับความไว้วางใจอีกต่อไปเรื่อยๆ ทั้งนี้ตามกระบวนการที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญในวรรคก่อน 5. ถ้าหากพ้น2 เดือนหลังจากการลงมติความไว้วางใจให้เข้ารับตำแหน่งครั้งแรกไปแล้ว ยังไม่มีผู้ใดได้รับความไว้วางใจจากสภาผู้แทนราษฎรอยู่อีก พระมหากษัตริย์ก็จะทรงมีพระบรมราชโองการให้ยุบสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา และจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ทั้งนี้โดยได้รับความยินยอมของประธานสภาผู้แทนราษฎร พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งรัฐมนตรีอื่นหรือให้รัฐมนตรีอื่นพ้นจากตำแหน่งตามที่นายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำคณะรัฐมนตรีจะต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะภายหลังที่ได้จัดการเลือกตั้งทั่วไป ในกรณีที่ไม่ได้รับความไว้วางใจจากสภาผู้แทนราษฎร ทั้งนี้ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญหรือในกรณีที่นายกรัฐมนตรีตายหรือลาออก คณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งจะต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะเข้ารับหน้าที่ คณะรัฐมนตรีเป็นองค์กรบริหารสูงสุดของรัฐบาล องค์ประกอบและอำนาจหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีเป็นไปตามที่บัญญัติไว้ในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ คณะรัฐมนตรีต้องร่วมกันรับผิดชอบทางการเมืองต่อสภาผู้แทนราษฎร นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีอาจขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาลงมติความไว้วางใจเกี่ยวกับแผนการดำเนินงานของและการแถลงนโยบายของรัฐบาล การลงมติความไว้วางใจต้องได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดของสภา สภาผู้แทนราษฎรอาจมีมติขอให้คณะรัฐมนตรีรับผิดชอบทางการเมืองด้วยคะแนนเสียงเกินครึ่งในญัตติไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรี ญัตติไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรีจะเสนอได้ต้องมีสมาชิกจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 10เข้าชื่อ และจะต้องเสนอชื่อบุคคลที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปไว้ด้วย ญัตติไม่ไว้วางใจจะลงมติได้ต่อเมื่อได้ยื่นไปแล้ว5 วัน ในช่วงระยะเวลา2 วันแรก ญัตติอื่นๆอาจเสนอเข้ามาในระหว่างนั้นได้ ถ้าหากญัตติไม่ไว้วางใจไม่ได้รับความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎร ผู้ที่เข้าชื่อเสนอญัตตินั้น จะไม่มีสิทธิ์เสนอญัตติในทำนองเดียวกันอีกตลอดสมัยประชุมนั้น การพ้นจากตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีนั้น ถ้าสภาผู้แทนราษฎรลงมติรับญัตติไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรี คือหมายความว่าไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรีนั่นเอง คณะรัฐมนตรีต้องยื่นใบลาออกทั้งคณะ ต่อพระมหากษัตริย์ ในกรณีเช่นว่านั้นให้ถือว่าบุคคลที่มีชื่ออยู่ในญัตติไม่ไว้วางใจดังกล่าว ได้รับความไว้วางใจจากสภาผู้แทนราษฎรและพระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้งบุคคลนั้นให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า กระบวนการทางการเมืองตามรัฐธรรมนูญของสเปนก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ